พาท่านผู้ชมไปดูเรื่องของแคดเมียมนะครับ สองร้อยยี่สิบเอ็ด ตันขณะนี้ก็เดินทางจากโรงงานที่สมุทรสาครกลับมาที่โรงพักคอยปลายทางที่จังหวัดตากเป็นรอบที่สองครับ สำหรับกากตะกอนแคดเมียมนะครับที่อยู่ในบิ๊กแบ็กสองชั้นนะฮะน้ำหนักทั้งหมดรวม สองร้อยยี่สิบเอ็ด ตัน ถูกขนส่งมาแบบนี้ครับด้วยรถบรรทุกพ่วงคอนเทนเนอร์ แปด คัน จากโรงงาน เจ แอนด์ บี Metal จำกัดที่สมุทรสาครมาถึงโรงพักคอยแร่ของบริษัท เบลแอนด์ บียอน จำกัดมหาชนที่อำเภอเมืองจังหวัดตากนะครับเป็นรอบที่สองพอรถบรรทุกทั้ง แปด คันมาถึงที่จังหวัดตากก็เข้าสู่กระบวนการชั่งน้ำหนักนะฮะก่อนที่จะเข้าสู่การขนถ่ายแร่เข้าสู่โรงพักคอยโดยมีคณะทำงาน หก ฝ่ายร่วมสังเกตการทั้งหมดนะครับซึ่งสำหรับการขนส่งกากตะกอนแคดเมียมรอบที่สองรถบรรทุกพ่วงคอนเทนเนอร์หนึ่งคันจะบรรทุกบิ๊กแบ็กคันละ สิบแปด ถุงน้ำหนักรวมก็ประมาณ ยี่สิบห้าถึงสามสิบ ตันต่อคันนะครับรวมทั้งหมดก็ สองร้อยยี่สิบเอ็ด ตันซึ่งใกล้เคียงกับการขนในรอบแรกนะครับส่วนวิธีการก็จะใช้รถบรรทุกติดเครนค่อยๆยกถุงบิ๊กแบ็กลงมาทีละถุงนะครับแล้วก็จะนำไปเก็บไว้ในโรงพักคอยรวมกับกากตะกอนแคดเมียมในรอบแรกที่ขนไว้มาไว้ที่นี่จากจังหวัดตากนะก่อนหน้านี้นะครับก่อนหน้านี้สำหรับการขนกากตะกอนแคดเมียมก็เป็นไปตามมติคณะทำงาน หก ฝ่ายที่ผ่านมาแม้ว่าภาคประชาชนในพื้นที่ตำบลหนองบัวใต้อำเภอเมืองจังหวัดตากยังมีความกังวลอยู่บ้างในประเด็นการขนย้ายและการป้องกันการรั่วไหลของกากตะกอนแคดเมียมจากกรณีหลังคาของโรงพักคอยที่ยังรั่วอยู่บางส่วนนะฮะชาวบ้านก็กังวลว่าอาจจะทำให้โดนน้ำเพราะว่าช่วงนี้เนี่ยอาจจะเริ่มมีฝนตกลงมารวมทั้งในเรื่องของการฝังกลบในอนาคตด้วยชาวบ้านก็ไม่มั่นใจว่าอาจรั่วไหลไปตามแหล่งน้ำธรรมชาติหรือไม่นะครับส่วนทางด้านของเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องก็ยืนยันครับว่าได้เตรียมผ้ายางไว้วางคลุมบิ๊กแบ็กที่บรรจุแคดเมียมในโรงพักคอยไว้แล้วอีกชั้นหนึ่งรวมทั้งได้เตรียมรางระบายน้ำและบ่อบำบัดน้ำแบบปิดเพื่อป้องกันไม่ให้แคดเมียมรั่วไหลไปยังแหล่งน้ำภายนอกไว้รองรับตามมาตรฐานแล้วเช่นกันครับ